เขียนโอเค
อ่ะเดี๋ยวพี่ยกช่วยผมหน่อยนะครับ
ครับ
อ่า
อันนี้นานไหมครับกว่าเขาจะออกไข่หรือว่า
ไม่นานหรอกครับ น่าจะเริ่มไข่แล้ว
เริ่มไข่แล้วเหรอครับ
สิบเอ็ด
อืม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ขอบคุณครับ
ไทย
นี่ครับคุณผู้ชมไก่ของเราก็มาส่งแล้วนะครับ นี่
น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลย เขาบอกว่าไอ้พวกนี้เริ่มเริ่มเริ่มไข่แล้วตัวเขาบอกว่ามันมันมันเริ่มไข่แล้วอีกอีกไม่นานก็อันนี้ พอดีเลย มันขึ้นเป็นไหมเนี่ยบันไดที่ผมทำให้เนี่ย
มันเป็น
เออ ยี่สิบตัวนะครับ
ไม่อยากได้สักสี่สิบตัวก็
เอาเงินมา อืม อืม เออไอไอไอ ไอตัวนี้เรามันลงมันลงบันไดไม่เป็นว่ะ บันไดผมไม่ได้มาตรฐานว่ะดูดู <laughs> ลงบันไดไม่เป็น
เอามาเหนื่อยๆกินน้ำ ก็เจ้าถูกฝึกมาให้กินน้ำในนี้อยู่แล้ว
อืม ไม่ได้ผสมโปรตีนให้มันกิน โอเคครับ คุณผู้ชมก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่าผมสั่งไก่ไข่จากไหนนะครับ ผมสั่งไก่ไข่จาก Google นะครับ ค้นหาว่าไก่ไข่สุรินทร์นะครับ เลื่อนลงมาก็จะเจอแฟนเพจ Facebook นะครับ บจก.สุรินทร์ฟาร์มไก่ไข่นะครับ ผมก็กดเข้าไปแล้วก็ล็อกอินกับเฟซส่วนตัวของตัวเองนะครับ แล้วก็ กดไปที่ Messenger นะครับ หลังจากที่กดไปที่ Messenger เขาก็จะมีหลายช่องทางให้เราติดต่อนะครับ ผมเลือกติดต่อไปทาง Facebook นะครับ พอผมติดต่อไปทาง Facebook นะครับ ผมก็คุยเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ ว่าอยากได้ไก่ไข่เท่านี้เท่านี้สั่งวันนี้จะมาส่งวันไหน แล้วก็ไก่ไข่ราคายังไงนะครับ เขาก็จะบอกมาหมดเลยนะครับ ไก่ไข่นะครับ ก็ถ้าเป็นไก่ลูกเจี๊ยบนะครับ ราคาตัวละห้าสิบ ถ้าเป็นไก่สาวพร้อมไข่นะครับ ตัวละสองร้อยสิบบาทนะครับ ผมใช้เวลาส่งทั้งหมดนะครับ สิบสาม วันนะครับ ผมสั่งวันที่ สอง สิงหานะครับ แล้วก็ได้วันที่ สิบสี่ สิงหานะครับ ก็ราคารวมส่งนะครับ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ ขั้นต่ำ ยี่สิบ ตัวนะครับ ผมสั่งมา ยี่สิบ ตัวเท่านั้น แล้วก็จะมาดูผลกันครับว่าจะเลี้ยงรอดไม่รอดยังไง ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นติดตามต่อไปเรื่อยๆครับ ไปลุยกันเลย let's go โอเค สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับ เล้าไก่ไข่ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ โอก้าซังของผมก็กำลังทำรังให้เจ้าตัวนี้มันไข่อยู่นะครับ ซึ่งสั่งมาปุ๊บก็ไข่ปั๊บเลยนะครับ แค่เราต้องบำรุงรักษาเขาให้ดีนะ นี่ก็เป็นถาดอาหารนะครับ ผมลองใส่หญ้าหวานให้กินดูนะครับ กินไม่กินไม่รู้ ลองก่อนนะครับ และนี่ก็เป็นกระปุกน้ำของเรานะครับ คอกเราค่อนค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ แล้วก็ไก่ก็จะไปชุมนุมกันมุมนั้นซะมากกว่านะครับ ท้ายนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณาจากผู้ขายไก่แต่อย่างใดนะครับ หวังเพียงแค่ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ใครสักคนได้ครับ ถ้าชอบคลิปของผมนะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ